มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ วันนี้ครับท่านอาจารย์สนชัยหรือองค์ปู่นะครับ ร่างปู่ก็มาจุดธูปขอพรให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ หน้าเวทีเลย
มื้อนี้พาเสี่ยโรงงานเพิ่น
นี่
เพิ่นเอาน้ำมาฝาก น้ำใจดี
เด้อ สวัสดีครับ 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 อีกรอบหนึ่งครับ
เขียว
ครับ
โรงงานน้ำคือน้ำยี่ห้อ
ทิพย์เจริญ
ทิพย์เจริญ
ครับผม
มื้อนี้เอาไว้ที่เพชรลำเพลินให้แล้วจักแพ็คก่อน
40
40 ปาก
โอ้ย น้ำใจไมตรี
เลขสิบ่ออก 40 ซะบ่มื้อ
เอ้า
40 แพ็คก็ว่าได้ไหม
40 แพ็ค
มื้อนี้มีโอกาสมากับฝาก FC ทุกท่านทุกคนเด้อ
ครับ
อันนี้คือ FC เฮา ผู้สนับสนุนเฮา
ครับ
คือเว้าง่ายๆก็คือผู้เอ็นดูเมตตาสงสารทีมงาน
ครับ
อยากได้น้ำมาฝาก มันบ่ได้อย่างอื่นก็ขอน้ำมาให้อยู่ให้กิน คือน้ำใสใจจริง
นี่
รถใส่ได้ส่ำนั้น
โอ้
อัดมาล้อมาเลย
น้ำทิพย์เจริญมาจากอำเภอภูเขียว บ่อเอง อยู่หม่องบ่อเอง หม่องบ่อแปวพญานาค ผุดขึ้นมาเอง ว่าบ่ได้ไปใส่น้ำโรงงานอื่น
สถานที่หม่องผลิตเนี่ย
แม่น หม่องผลิตนี่ล่ะ ครับ เป็นบ่อของเจ้าของเองเนาะ
ปู่การันตี
โอ้
กิน
สายเดียวสาย
กินได้ กินได้สิบ่คือของไอ้โรงงานอื่น
ครับ
คันบ่แช่เย็นกินสิเป็นธรรมชาติแบบน้ำสร้างเฮาเลย
ครับ
โอ้ ครับ เพราะปู่ปันปู่
บ่เห็นเด้ แต่ว่ายังบ่ทันได้กิน แต่ว่าหม่องหั้นเป็นปล่องเป็นแปวเพิ่น
โอ้
คันบ่มีเชื้อสายลายแหล่งพญานาคเป็นลูกหลานเพิ่นเนี่ย
ครับ
สิบ่สามารถเฮ็ดได้ ผู้ใดไปเจาะหม่องใดขอหม่องใดก็แล้วแต่
ครับ
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพามา เอาน้ำมา เอาน้ำใสใจจริงมา เอาตั้งแต่น้ำกินมา บ่เอาน้ำฝนเด้
<laughs>
น้ำฝนบอกแล้ว บอกกับพี่รุ่นแล้วว่า
ครับผม
จังใดก็ขอ
พอแล้วล่ะ <laughs> พอแล้ว
สนามที่กำลังได้
ครับ
ได้ที่พอดี บ่ไงบ่หยังล่ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็แดดก็บ่เป็นหยัง ซุ่มเย็น
ครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เอาเว้าจักหน่อยในเจ้าของโรงงานติดต่อไว้หม่อง
นี่ครับ ถือว่าก็
ไปทางภูเขียวอ่ะ เอา
ครับไปทางภูเขียวกะแวะครับ
มื้อนี้
แถวบ้านบัวผักเกียนครับผม
บ้านบัวผักเกียนเนาะ
บ้านบัว
บัวผักเกียน ตำบล
ตำบลกวางโจน
กวางโจน
กวางโจน ภูเขียว
อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
แวะไปกินจังหวัดชัยภูมิ
เออ
สำเนียงชัยภูมิ
เมืองบ้านอัน บ้านอำเภอพระเอกเต้ ครับ
ทางไปดอกจากแก้งคร้อก็สิฮอดก่อนภูเขียว
ก่อน คือคันไปแก้งคร้อจะอยู่ฝั่งขวา
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายแม่นบ่ครับ อยู่บ้านบัวผัก
บัวผักเกียน
บัวผักเกียนนี่ก็คือ
ลอดสะพานบ่ ลอดทาง
บ่ครับ ตรงมาเลย
ตรงเลย
จะเป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มโดยตรง
ครับ
โดยตรง
นะครับ ก็คือโรงงานผลิตน้ำดื่มยี่ห้อ
เจริญครับ
ทิพย์เจริญ
ทิพย์เจริญโอ้ฟังแต่ชื่อครับพี่น้อง
น้ำดื่ม ทิพย์เจริญ
มื้อนี้เอาไป
ทิพย์เจริญ
มื้อนี้เอาไปเพชรลำเพลิน40แพ็ค
ขอบคุณหลายๆครับโอ้ย
เอาไม้ปูอีกมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า
ตั้งใจตั้งใจอย่างเต็มที่เลย
มา
ให้เทิงหมอลำให้เทิงทีมงานแล้วก็ให้เทิงปู่นำ
แม่น
ก็ยังว่าเป็นจังหวะได้ปูถ้าเมื่อวานนี่บ่ได้มาเนี่ยผม
ครับ
โอ้
โอ้
ตีรถมาจากภูเขียวว่าใกล้ๆเด้เนี่ย
เออ
ตั้งใจเด้ถ้าบ่มีใจบ่
ตั้งใจ
100 กว่าโลแล้วครับ
เออถ้าบ่
<laughs> ร้อยกว่า
100 กว่าโล
มีความนั่นบ่มาเลยวันต่อตั้งใจมากครับเลยมาสนับสนุน
ยังว่าน้ำใจไมตรีเพิ่น
น้ำใจไม่ตี
ผมว่าเพิ่นบ่ได้สนับสนุนแต่น้ำอย่างเดียวเด้แต่เก่าได้ เพิ่นเคยมีน้ำใจไมตรีสนับสนุนเป็นค่าอาหารค่า นู่นค่านี่ให้กับทีมงานมาตลอดครับนี่ถือว่าเป็น FC ผู้ดูแลอยู่เบื้องหลังอยู่นี่ <laughs> ขอบคุณน้ำใจไมตรีบ่ฮู้ว่าผมขออนุญาตว่าอยากให้เอิ้นชื่อว่านะครับ
ครับ ผมซื้อยศครับซื้อยศ
ชื่อยศเนาะ
ครับซื้อยศ
นะครับแต่ว่าอยู่ในไลน์เขียนว่าท่านยศบ่เนี่ย <laughs> ที่เขียนไว้นะครับอันนี้
<laughs> อ๋อยศธรรมดายศทันเนาะ
นะครับนะครับนี่เรียกว่า
ยศ
ปลายศภูเขียวโลดพี่น้อง
ครับ
ถือว่าเจ้าของ น้ำดื่มทิพย์เจริญ
ครับ
นะครับพี่น้องอยากได้น้ำ อยาก
แถวนั้นนะแวะไป
โซนภูเขียวโซนแก่งคอครับไปง่ายมาง่ายเนาะ
ครับส่วนแกง แมนครับ
ทางซีเรียนอลอดบ่เดี๋ยวนี้
ซีเลนครับหน้าบ้านซีเลน
นั่น พี่น้องครับ
ยังมาอยู่ในไลน์กลุ่มพลพนั่นก็ถามกันไปกันมาอยู่แถวเดียวกันกันนี้
แม่นบ่
<laughs> เมียนอยู่ในก้ลุ่มนั่นนะ
โอ ครับผม
เอาสนว่าได้มาขายน้ำทั้งเหนือก็ไปบ้านเจ้าผมก็ไปสะดวกคุยกัน
ครับผม โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆน้ำใจไมตรีให้เจริญเจริญเด้อครับเด้อธุรกิจน้ำดื่มก็ได้
ครับครับ โอเคครับครับครับขอบคุณครับ
ร่ำๆรวยๆ
ครับ
ได้หลายแล้วก็เบิ่งแยงน้องนุ่งลูกหลานไปดีแล้วล่ะครับนี่
ไปละ
ครับผมได้บุญกุศลนำกัน
เอา
นี่
หลังๆเฮาก็จังได
อาจารย์ก็มาแล้ว
ว่าจะมีหยังก็มา
ครับผม
มีหยังมาแวะกันใหม่
ครับ
อาจารย์ก็มาผู้เดียวติ
มาผู้เดียวมาตั้งแต่
ขับรถมาเองอีกต่างหากโอ
ที่แรกว่าสิแวะปูก่อนบัดนี้
้
เพิ่นสิ
ครับ
ปูว่ามาพี่เราก็เลยพ้อกันอยู่
ไปเขา
ครับผม
เพชรลำเพิ่นรถเฮาซั่นว่าปูก็เล้ยได้มาลัดปูอยู่พี่คือกัน
โอ กินข้าวไปก่อนครับถามก่อน
เรียบร้อยแล้วครับกินอยู่หนาที่เกียร์ผ้าหลานหน่อยกินแล้ว
ครับบ่นั่นสิพาไปกินข้าว
กินแล้วเรียบร้อยเลย
อ๋อ
นี่อาจารย์ก็
แต่ปูบ่ทันได้กินแล้วนะ
เดี๋ยวสิพาเราไปกินข้าว
เอาสิ
ครับผม ครับ
มื้อแลงผู้ใดได้ขายตั๋ว
ขายตั๋วก็สิให้ลูกๆก็พวก 3-4 คนพวกน้อง คำมุกน้อง
แต่ว่า คือ
หลายคนอยู่แค่ 3-4 เขาคนเขาล่ะ
แรกนั้นผู้เขาขายตั๋วอะไรเขาจุดธูปมองขาย21ดอกไม่ได้ บอกแม่เท่านั้นนี่
20
21ดอก
ครับผม
เขานั่งสมมติว่าประตูเขามามา
ครับ
ขายตั๋วอยู่หั่น
ครับ
เขาประตูน้ำจุดหม่องน้ำพวกอะไร21ดอก
ทุกคนเลยเนาะผู้ใดขาย
บอกเอาตั้งแต่หลักๆไงเขา
หลักๆใหญ่เนาะครับ เบิ่งก่อนว่าไผแน่น้องโม่หรือไผแน่อยู่นำกัน ครับ 3-4 คนเขาล่ะมื้อแลงแต่งตั้งไว้ ครับ
เดี๋ยวสิเขาไปพุ่นจะเข้า
อาจารย์เข้าไปสำนักงานจะเข้าเนาะ ครับ
เดี๋ยวจะเข้า
ครับพอดี พาเราไปกินข้าวขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่ยศหลายๆครับ
สู่นะ
เฮงๆเด้อครับเด้อ
จังหวะชีวิตเดี๋ยวมันก็มา
ขอบคุณหลายๆครับโอ
จังหวะชีวิตคน้เนาะ
ยขอบคุณน้ำใจไม่ตี
เนาะปูเนาะแม่นบ่ อยู่ที่จังหวะ
ครับผม ครับผม
บทมันสิได้มันก็ได้เองดอก
<laughs> ครับผม
สิแล่นมาก็ยังหยังดอก
โอ้ยสู้กับฝนมาตั้งแต่มื้อ อาจารย์เพิ่นมา ทำพิธีให้ก็คักบ่หยอกเด้ก่อนน่ะ อุปสรรคแต่ว่าตอนนี้ครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล นะครับ เดี๋ยวอย่างน้อยสิไล่สดบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
เดี๋ยวผมบอกแล้วพูดออกได้ก็ดี
นี่ครับ
ขอตัวกันครับ
ครับโชคดีโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่น้ำใจไมตรี FC เพิ่นมอบน้ำดื่มมาให้กับทีมงานนะครับชุดใหญ่40แพ็คใหญ่เลย น้ำดื่มทิพย์เจริญ ครับ นะครับอำเภอ ภูเขียวนะครับบ้านบัวผักเกวียนนะครับตำบลกวางโจ โอ้ขับรถฮุนไดมาเลย <laughs> โชคดีครับโชคดีครับปลอดภัยด้วยครับเด้อนะครับโอ้ แกะโรงน้ำ เฮงๆปังๆนะครับเดินทางปลอดภัย นะครับ เฮงๆเด้อ ว่าเป็นบรรยากาศในงานครับ นี่กับปูกับมาแล้วครับนี่ ปูหรืออาจารย์สนชัยนะครับร่าง มาจุดธูปบอกกล่าว ครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในบรรยากาศในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับนี่ ทางนี้ทีมสังกะสีชุดใหญ่เลยครับ เต็มล้อม กว้างพี่น้องเข้ามาเบิดนี้ครับโอ้ นะครับขอให้เต็มเดินเด้อ ล้อมมันๆเด้อมื้อนี้ล้อมมันๆ <laughs> ล้อมเบิ่นคนเข้ามาให้เต็มเดินเต็มสังกะสี ตลาดขาย ทีม พอเล็กสังกะสี ทางนั้นก็จะเป็นลานจอดรถครับ สนามกีฬา เอาขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้ นะครับ ขอบคุณทุกช่องทางการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจเด้อแห่งสนับสนุนสุขุสุขคนครับ เอาทางนั้นกัด ทีมกล้องยินดีสมัยก็มาแล้วนี่จวดจวดจวด เดี๋ยวพอกันมือแรงมวนๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวได้มีแนวคุยกันอยู่เด้อ ครับผม เอา กะคงสิอำลาพาจากพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะสิอำลาพาจากพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ